การที่ได้อุปถัมภ์อุปถากเลี้ยงดูบิดามารดา เป็นมงคลเป็นคุณงามความดีอันสูงสุดของชีวิต วันนี้ลูกทั้งหลายที่กลับมาเนี่ยมาเลี้ยง มาอุปถัมภ์อุปถากมารับใช้มาช่วยเหลือคุณพ่อและก็มาเลี้ยงใจพ่อมาเลี้ยงใจแม่ ถึงแม้ร่างกายนั้นจะแตกสลายไปแล้วแต่จิตใจที่เคยรักเคยห่วงลูกอยู่ ต้องการที่สุดให้ลูกเป็นคนดีต้องการที่สุดให้ลูกเชื่อฟังต้องการที่สุดอยากจะเห็นลูกทำบุญอุทิศหาอย่างนี้นี่เป็นการเลี้ยง ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านต่อเลี้ยงกายนี่เลี้ยงไม่ยาก ไม่ยากได้ในผู้เฒ่าสำหรับเนี่ยเลี้ยง ขันเพิ่นมักน่องง่วงง่วงออกลูกก็แกงอ้อมดีๆนี่ได้ของเจ้ามักเอาใหม่ดีใจร้าย เลี้ยงกายผู้เฒ่าเลี้ยงไม่ยาก กินกับบ่หลายสำนักเฒ่าๆเนี่ย กินข้าวก็มาโง่สองยิ้มเท่านั้นก็อิ่มแล้ว แต่เลี้ยงใจเนี่ยลำบาก ใจผู้เฒ่าในเลี้ยงนะ ใครมีพ่อมีแม่เฒ่าๆขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้บุญเราอยู่ใกล้กุศล คอยเลี้ยงท่านให้ดีๆแต่ก่อนท่านเป็นลูกเราเป็นลูกท่านแต่แก่เฒ่ามาแล้วท่านเหมือนลูกเรา เครียดก็ง่ายผู้เฒ่า บนสิได้ออยปานเด็กหน่อยเนี่ย เฒ่ามาแล้วใจเบาเครียดง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูมคุณว่า ล่างเฒ่าพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไกลหนาว่าหันได้หลานกุมปล่อยตั้งแต่หลาน ตื่นมาลูกหลานเขาเมื่อยเขาเห็นเบียกเขาว่าหันตื่นทั้งผิดด่าแล้วจมมันจักมันนอนเอาบ้านเอาเมืองหอหรือไม่ใช่นอนแนวใดว่าฉันมาเห่าส่งใดเจใดเพิ่นได้ยินเบิด เขานอนพอตื่นเขาเมื่อยให้ หลังเธอลูกตื่นมามันผัดให้ตื่มว้ายเฒ่าแล้วก็อยู่สมเฒ่าแน่เขาว่ามีปากก็เอาไว้หย่ำหมากหย่ำหูกินซาจะสู้เว้าสู้จมร้ายขันอยากจมเพียงบ่ไปบวชน้ำยาคูคนเครียดบาดนี่ หันหน้าเข้าฝาพุ่นพญากรรมพญาเวรเอ้ย มาเอาผู้ข้าไปเถิดเพิ่นว่าอยากตายเพิ่นว่าลูกมันสั่งเพิ่นว่าเอาเลยบาดนี้อยากตายได้บาดเถอะ น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว บาปอีกแล้วลูกนั่น ถ้าใครทำให้พ่อแม่ได้ร้องไห้อยากตายแล้วก็เตรียมบาปเตรียมตัวตกนรกให้ดี เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากตกนรกฟังเทศน์แล้วกลับไป เอาขันห้าไปกราบมับเสร็จสับโอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข่อยมันตาบอดตาเจ้าบ่เห็นหูเห็นเฮืองว่าซั่นปานนี้หูจักความแล้วสิบ่เฮ็ดบ่ทำอีกดอก ดีโลดเศร้าอ่อนซอนเลยนะโตนรกก็ไม่ตกหลุมเนี่ย พ่อแม่นี่โกรธลูกไม่นานหรอกถ้าเห็นลูกดีๆบ่กินก็อิ่มมื้อนั้นบ่กินข้าวเลยถ้าเห็นลูกดีๆมาอิ่มในจิตในใจอิ่มไปหลายวัน